Hi guys สวัสดีค่ะทุกคน เอ่อ livetopia เนี่ยก็ได้อัปเดตแล้วนะคะทุกคน ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปดองแล้วก็ Happy New Year ย้อนหลังกันด้วยนะคะ จริงๆเนี่ยคลิปนี้เป็นคลิปดองคือซินถ่ายไว้ตั้งแต่วันที่สองแล้วนะคะ น่าจะวันที่สองแล้วทุกคน แล้วก็ยังไม่ได้เอามาพากนะคะทุกคน โอเคก็ขอโทษด้วยนะคะที่มาถ่ายคลิปให้ช้าเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยซินก็ติดเรียนหรือว่าอะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ใกล้สอบแล้วนะคะ สำหรับใครที่ใกล้สอบแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ โอเคทุกคนนี่เลยนะคะทุกคน นี่เลยอย่างแรกเลยนะคะ ก็ต้องมีสิ่งต่างๆอัปเดตอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านใหม่อ่านี่บ้านหลังนี้เลย แต่ว่าเราต้องใช้ game pass Holiday หรือไม่ก็ชวนเพื่อนนะคะ ซึ่งซินก็ไม่ได้ซื้อ Robux มาเนาะ ก็แปลว่าเราก็ต้องชวนเพื่อนนั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูอวตารกันดีกว่านะคะ นี่มีผมใหม่มีหมวกใหม่นะคะ แล้วก็มีหนวด มีอะไรมาใหม่ๆ มีปีก มีอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะทุกคน นี่อันนี้มีแบบสองศูนย์สองสองนะคะ เป็น Happy New Year จริงๆแล้วทุกคนปีนี้ผ่านไปไวมากอุ้ยทุกคนนี่รูปปั้นน้ำแข็งตรงนี้นะคะ พอเรากดปุ๊บเราก็จะเต้นตามเขาได้ด้วยอุ้ยน่ารักนะคะทุกคนนี่อันนี้ก็เป็นรถมาใหม่ น่าจะเป็นรถลากเลื่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวนะ ไหนอ๋อนี่ไงเป็นรองเท้าสเก็ตหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะทุกคนเป็นรองเท้าเล่นบนน้ำแข็งหรือเปล่า ซินไม่แน่ใจเดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูนะคะทุกคน เดี๋ยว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 นะ ไหนอะอ้าว อ๋อหรือว่าต้องกดใส่ก่อน ยังไงโอเคไม่เป็นไรค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูบ้านใหม่กันเลยดีกว่า นะคะ ก็นี่เลยนะคะทุกคนมาดูบ้านใหม่กัน นี่นะคะเราก็ต้องชวนเพื่อนนะคะ หรือไม่ก็ add เพื่อนใน livetopia นะคะ ให้ครบห้าคนนั่นเอง โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามา add กัน ซินน่ะจะ add ไปทุกคนเลย เพราะว่าอ่าตอนแรก add ไปห้าคนก่อนนะ คิดว่าจะ add ไปทุกคนเลย เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าใครน่ะจะตอบกลับมาบ้างนี่นะคะ ทุกคนตอบมาคนนึงแล้วนะคะสองคนแล้วสามคนแล้วโอเค เดี๋ยวเราก็ต้องรอนะซินว่าจะ add ไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะตอบหมดทุกคนนี่แหละ โอเคนะคะทุกคน น่าจะครบแล้วนะโอ้โหทุกคนเขาตอบรับกันมากระหน่ำมากโอเค แต่ว่าเรานะคะต้องรอสักพักนึงก่อนนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนนี่ได้แล้วมาแล้วนะคะทุกคนสร้างตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ อุ้ยบ้านเขาสวยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราถอยหลังลงมาหน่อย เออแบบบ้านแบบกว้างมากเลยนะ เห็นจากข้างนอกนะคะทุกคน แล้วก็เป็นแนวกระจกใสด้วย ซึ่งซินก็ชอบมันจะดูแบบโปร่ง แล้วก็ดูสวยงามมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ ดูสูงเลยนะเนี่ย มีงามเลยอะ โอเคนะคะทุกคน อุ๊ย มีอ่าง เป็นสระว่ายน้ำแต่เป็นบ่อน้ำร้อน เออ เป็นบ่อน้ำอุ่น บ่อน้ำร้อนนะคะ เพราะว่าในฤดูหนาวนะคะ ถ้าเล่นสระว่ายน้ำกันเนี่ยก็คง อื้อหือ <laughs> หนาวมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเดินสำรวจบ้านกันนะคะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า นี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาอะไรอย่างนี้นะคะ แบบมานั่งพักได้ก่อน แล้วก็อันนี้เป็นโต๊ะกินข้าว แล้วก็มีครัวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เออเขาเรียกอะไรนะ ห้องนั่งเล่น อ๋อ ใช่ <laughs> ซินเบลอเบอร์แล้วนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันเลยดีกว่า อุ๊ย ปุ่ม เราต้องกดปุ่มนี้นะคะทุกคน โอเค นี่คือสิ่งที่เราจะพาเราไปหาที่ลับนะคะ บอกไปเลยแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีโซฟาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ห้องนั้นนะคะทุกคน อุ๊ย นี่เจอปุ่มอีกแล้วทุกคน อ่ะกดนะคะ ปุ่มอยู่ข้างบันไดนะคะ โอเคค่ะทุกคน แล้วก็ห้องนี้เนี่ยเป็นสีชมพูหวานแหววน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่มีคอมมีอะไรอย่างงี้ด้วย เป็นมีห้องน้ำในตัวด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ไหนดูสิห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้องนอนสีเขียวค่ะ อุ้ยน่ารักอะ่ะ อุ้ยคมทูนมากเลย เอ้ย คมทูนว่าสั้น คมโทน เอ้ย <laughs> คุมโทน ใช่ทุกคน อุ้ยน่ารักอะ่ะ เดี๋ยวนะทำไมซินพูดผิดบ่อยเกิน โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากนะ ห้องน้ำก็ปกตินะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน นี่บันไดเขาเก๋ไหม เป็นบันไดปีนแบบนี้ อ๋อ เป็นชั้นดาดฟ้านะคะทุกคน อุ๊ย เล่นไอ้นี่เลยเหรอ โยคะ เขาเรียกอะไรอะ กลางลมหนาวเลยเหรอทุกคน แล้วก็ตรงนี้มีที่นั่งกินลมชมวิวอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีต้นไม้นี่เลย เดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง อุ๊ย นี่ อุ๊ย ขึ้นมาที่โดมได้ค่ะทุกคน แล้วก็มีให้สะสมคอลเลกชันด้วย เดี๋ยวเราจะเลือกไปหนึ่งอย่างแล้วกันนะคะ ใส่เข้าไปเนาะ จะได้ไม่โล่งเกินไปอะไรอย่างงี้ โอเคทุกคน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปข้างล่างกันเลยดีกว่านะคะ กลับกันไปค่ะทุกคน ไปเปิดห้องลับของเราต่อเนาะ โอเคนะคะ ฉันรู้สึกว่ายังเหลืออีกปุ่มหนึ่ง ฉันยังไม่ได้กดนี่ทุกคน เราต้องเข้าไปตรงนี้ แต่ว่ายังเข้าไปไม่ได้ อุ๊ย นี่ไงปุ่ม โอเค เจอแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากดไป นี่ค่ะทุกคน เข้าไปได้แล้ว กระโดดเข้าไปเลยจ้า ฟึบ โอเค มาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราต้องปีนไปเรื่อยๆ อุ๊ย ทางตัน เดี๋ยวนะ ให้ทุกคนกดปุ่มสีเหลืองอันนี้เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนซินมาเจอปุ่มสีเหลืองอันนี้อีกแล้วนะคะ ทุกคนกดเข้าไปเลยค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปกันต่อ อ้าวไหนอะอ้าวไม่มาทุกคน ป้าทุกคนซินตกเนอะต้องเริ่มใหม่หมดเลยโอเค เราจะไม่ย่อท้อจะขึ้นไปให้ได้นะคะ ทุกคนเราต้องค่อยๆกระดึบกระดึบห้ามประมาทโอเค ถึงแล้วค่ะ นี่นะคะ ทุกคนยังเข้าไปไม่ได้นะเพราะให้ทุกคนนะคะ เดินมาตรงนี้เลย ก็จะเจอกับปุ่มสีเหลืองนะคะ ก็กดเข้าไปเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เข้าไปได้แล้วก็ไปหยิบของขวัญได้เลย มาหยิบซิ มันเป็นขอให้ไม่เกลือเถอะอยากได้ของแม่อุ๊ย อุ๊ยเป็นโบสถ์อุ๊ยสวย น่าจะไม่เกลือนะทุกคน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรายังไม่มีอุ๊ยสวยอะ่ะ เฮ้ยดีงามดีงามโอเค ทุกคนรอบนี้ดีมากเลยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะที่มาลงคลิปช้าเกินไปสำหรับวันนี้เนี่ยซินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายจ้า